พี่น้องเกษตรกรค่ะบิ๊กเจนลุยถึงที่ไปถึงสวนวันนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ เราได้มาเยือนถิ่นจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ <laughs> มาเยี่ยมญาติ
อำเภอสังขะอืม
อำเภอสังขะอยู่กับคุณยายแตะ
แม่อยู่แต่คุณกับยายเตระนี่อื
<laughs> ยายแตะนะถอดแมสก็ได้จะได้เห็นว่าความสวยเป็นยังไง
ม ดี อืมอืมอืม
คุณยายแตะนะแต่ที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรค่ะบิ๊กเจนเราเรียกชื่อผิด
อืม
เปลี่ยนชื่อให้ตลอดชื่อ เปลี่ยนเป็นยายแกะ
ยายเตระยายเตระแต่ก่อน
<laughs> อ่ะจริงๆชื่อคุณยายอะไรคะ
ยายเตระ
ยายแตะมีแฟนหรือยังอ่ะ
มีค่ะ
มีแล้วเหรอ
มีค่ะถ้าไม่มีจะทำทุเรียนได้ยังไง
เออ แสดงว่าคนที่จะทำทุเรียนได้ก็คือต้องมีแฟนเพราะนั้น
เออต้องมีแฟน
บิ๊กเจต้องหาแฟนใช่ไหม <laughs> อ่ะวันนี้ใส่เสื้อสีเดียวกันเลยอ่ะ
ใช่ โอ้
<laughs> อ่ะคุณยายจ๋าคุณยายทำสวนทุเรียนเนี่ยทั้งหมดกี่ต้น
สี่สิบต้น
สี่สิบต้น
แล้วเงาะยี่สิบห้าต้น
งดยี่สิบห้าต้น คุณยายจ๋า
จ้า จ้า
ไหวไหมเนี่ยทำคนเดียว
ไหวไหวสู้
โอ้แต่เห็นบอกว่าไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหม
จ้ากับตา
ต้องมีแฟน
ยังต้องมีแฟน
แล้วตาอยู่ไหนแฟนอยู่ไหนอ่ะ
ก็นู่นไงเดิน
อ้าไปหาตากันพี่น้องเกษตรกรขาต้องคุยกับคนทำด้วยอันนี้คนจ่ายตังค์อ่ะไปเลยไปเลย
เดินนะ อืมต้องเออ ไปเลย
คุณบิ๊กหนู
อ้าวครับผม
คุณทำอะไรยืนหล่อแข่งกับคุณตาเลยนะคุณตาสวัสดีค่ะ
อ่าครับผมครับสวัสดีครับคุณ
เอ
สวัสดีค่ะ
ยายสวัสดีครับ
อสวัสดีจ้า
อ่ะ
อ่าครับผม
คุณตาจ๋าคุณตาชื่ออะไรแนะนำแฟนตัวเองหน่อย
อ่ะแนะนำ
อ้าว
สิ
แนะนำเลย
อ้าว
ชื่อชื่อตีบ
ประดับมุก
คุณตาตีบ
ชื่อตีบประดำลูก
ยายเตระ
แต่
ยายเตระกับแฟนทำกับแฟนสองคน
นี่ดูสิ
อ่า
ดูสิ
เขาเปิดตัวเลยอ่ะ
เปิดตัว
คุณยายแตะคุณตาตีบ
รีบนะ
จ้า
เกิดมาคู่กันตระกูล
นะ
เออตระกูลต่อ
ตอ <laughs> อ่ะคุณตาจ๋าเห็นทุเรียนหลายต้นเลยนี่ถือว่าคือเราเพิ่งมาเจอนะว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยปลูกทุเรียนได้ด้วย
ใช
ใช่
นะคะแต่ปีสองปีที่แล้วเขาก็รณรงค์อยู่นะว่าให้ปลูกทุเรียนเพราะว่าทุเรียนที่จังหวัด
่ ใช่
สุรินทร์เนี่ยอร่อยไม่แพ้ทุเรียนที่ไหนเลย
อร่อยไม่แพ้ทุเรียนที่ไหนเลย
อ่า นะ
เออ
นี่พวกทำเพราะว่ามีบิ๊กแจ๊สแหละมาช่วยเสริมยายจะรู้
<laughs>
ยายจะทำได้เออ
นะ
ถ้าไม่งั้นไม่รอด
อ่าสรุปว่ามีบิ๊กแจ๊สหรือมีแฟน
นะ
จ้ามาช่วยแล้วมีสนับสนุน
มาช่วย
นะ
นารายณ์แผ่นดินละเนาะมาเสริ
อ่า
น่ารักมากคุณตาจ๋าปลูกทั้งหมดสี่สิบต้นใช่ไหมทุเรียน
ม อืม สี่สิบต้น
ครับสี่สิบต้น
ป่าพันธุ์อะไรบ้าง
พัน
มัน
แหน่มอนทอง
มันเกษตร เกษตร
มอนทองมอนทอง
อ๋อหมอนทอง อืม
ทอง
คุณตาคุณตาเนี่ยต้นเนี่ยคือกี่ปีคะแต่ละต้นมีหลายปีใช่ไหม
อืม สี่ปี
สี่ปี
หกเดือน
ปี
สี่
สี่ปีหก
สี่ปีกับ
ปีหก
เดือน
หกเดือน
เดือน
เออจ้า
นะ
ทั้งหมดเลยรุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียว
รุ่นเดียว
อ๋อ
ได้ซ่อมมายังคุณตา
มี
ซ้อมนู่น
นู่นซ่อมาเล็กๆ
มีซ่อม
นี่ซ้อม
ซ่อมเอา
นี่นี่นี่
ซ่อมกี่ต้นที่ซ่อมมาเป็นเพราะอะไรคะตาย
เพราะว่าตาย
ตาย
คือคือตรง
นี่
อืม
นี้คุณตาขาคือคุณบิ๊กนุ
ต้นนั่นแหละ
ครับ
จากที่เราเห็นเนี่ยคุณตาก็ทำสวนดีนะ
ครับผม
ยกคงยกโคกระบบน้ำดี
ทำสวยครับผมนะ
อ๋อแล้วก็ต้นก็สวยด้วยแต่ที่เรามาวันนี้คุณบิ๊กนุ
ใช่ครับผม ครับ
เอ่อมีใบ ใบร่วงบ้างเพราะอะไรคะคุณ
อากาศ อากาศร้อนครับ
แต่แต่
ร้อน
อากาศ
อ๋อ
ก่อนมันมันตายไม่รู้จะขี้เกียจ
ร้อนมากนะครับนะ
<coughs> ทำอะไรขึ้นเนาะมันก็ได้
มี ยังไม่รู้เรื่องดูทีวีก็ไม่
นารายณ์แผ่นดินของบิ๊กแก๊ส
ใจไม่
บิ๊กนุกแหละมาถึง
คอยดูก่อนคอยดูก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวรอรอรอตายนี่ก็
อ้าวนะ
ทดลองซื้อ สั่ง นี่ก็ได้รอด
อ๋อก็คือตอนแรกตายอ่ะก็
อ๋อครับ
ตาย
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงก็เปิดทีวีมาเจอ
ไม่ก็ทีแรก
เปิดทีวี
เรา
อ่าก็ทีแรกก็
เออ
เจอแล้วก็
รอรอรอนะ
อืม
รอแล้วรอเราโอ
อ่ารอ้ดูก่อนรอดู
ยจริง
รอดู
ก่อนนะครับผม
ดีแล้วไม่ดีเนาะ
เออ
ไอ้นั่น
นะ
ดูดูนานไหมกว่า
ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่เนาะ
ดูนานเกือบจะ
จะสั่งซื้อ
ดู
ปีเนาะ
สองปีสอง
เกือบจะปีดูสิ
เกือบจะปี
ปีแหละ
ซ่อมไปกี่ครั้งล่ะ
อืมสองปีแหละ
ไม่ไม่กล้า
สองหลายครั้งอืม
ไม่กล้าทำไมไม่กล้า
ไม่กล้ากลัวจะโกหก
แล้วตาเลยตัดสินใจว่า
กลัวจะโกหก
ตาตัดสินใจยาย
ยายยังไงยังไงก็อ่ะให้ยายโทรไปเออ
อย่าไปเชื่อ
อ๋อต้องต้องให้
อืม
อืม
ยายเป็นคนบอกว่าต้องซื้อใช่ไหม
เออบอกหมดแหละใช่
คือกับบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุ้นนี่คุณตาไม่เชื่อแต่เชื่อคุณยาย
คือคุณยายยายสั่งไปแล้วทีนี้เชื่อเอามาลองดูก็เห็นใบหนา
นะ มาลองดูแล้วแล้วเป็นไงพอลอง
ใบ
ลอง
ดูเห็นครั้งแรก
เขียวทีนี้
ลองดี ลองดูแล้วก็ได้ผลดีแหละ
คนดี
อ๋อได้ผลดี
คนตอบแทนอย่างดีเพราะว่าสามสิบห้าคนเหลือตากับยายคนเดียวนี่แหละ
อ๋อก็คือแถวนี้เนี่ยสามสิบห้าคนที่ปลูก
เกษตรนะอืมจ้า
คือหน่วยงานของเกษตรเข้ามาดูแลด้วย
เกษตรเกษตรเขาแจก
เขามามาดูว่าเอ๊ะทำไมเขาทำได้
อ่า อ๋อเขามาแจกต้นพันธุ์ด้วยใช่ไหม
อืม จ้า
อืม
ทำไมเขา
เกษตรแจก
อ๋อเขามีโครงการคุณบิ๊กนุ
ทำได้แต่คนอื่นเขาทำไม่ได้
อ๋อก็คือเขาเข้ามาดูงานที่สวนคุณตาคุณยายว่าทำไม
โครงการ ของ
เออ
เนี่ยก็คือทำไมคนอื่นเขาปลูกแล้วปลูกไม่ได้แต่ทำไมแ
ปลูกไม่ขึ้น
เออ
ต่ทำไมของคุณตาคุณยายเนี่ยปลูกแล้วงามจัง
ไม่มี จ้า
เออ
นะนะครับผม
หนึ่งปีสองปีเขาก็มาวัดดูนะเออทำไมเขา
เออ
ถ่ายรูปวัด
ทำได้ผู้ใหญ่หมู่บ้านอะไรเขาก็ชม
นะ
ต้น
อยู่
นะ
แล้วก็วัดความยาวอีก
เขามาวัดดูเขา
อ๋อ
เขาชมอยู่ค่ะว่า
มาดูนะ
เออ
มีหนึ่งคนแหละ
เอ๊ะสองตายายทำไม
นะแล้ว
สามสามสิบคน
มีเคล็ดลับแบบไหน
แล้วได้บอกเขาไหมว่าใช้ไอ้ธรณีสยามเนี่ย
เออได้บอกเคล็ดลับเขาไหม
ใช่นี่แหละเพิ่งว่าใช้
ใช่ไม่บอก
ดินสยามนี่แหละจึงขึ้น
นะ แล้ว
แล้วแล้วเขาว่าไงอ่ะหน่วยงาน
เออเขาว่าเออน่าจะพอปลูกเนาะเขาว่า
<laughs>
ตาเขาก็รู้จักทำจอมปลวกใครอีกเพราะถ้าเขา
<laughs> อาจอบ
จอมปลวก
เออนี่ทำปลวกนี่
ถ้าถ้าไม่มีจอมปลวก
แต่
ยกโคกนะ
นะ
ไม่เหลือ
ฤดู
ยกโคก
หรอก
ฝนนี่น้ำแค่นี้นะ
ยกโคก โอ้น้ำแค่นี้เลยเหรอ
อืมน้ำ
เออนู่นล้นมา
นะ
ไอ
จากข้างบน
อ๋อ
อ๋อ
เวลาตอนหน้าฝนนะ
ปลามันขึ้นจากคลอง
อ่ะแล้วสามสิบสี่คนที่เหลือที่บอกว่าไม่รอดเนี่ย
ไม่รอด
อ๋อตอนนี้อ่ะได้บอกเขาไหมว่าปลูกใหม่เธอใช้ธนีสยามแล้วเขาเชื่อไหมอ่ะ
บอกแล้ว บอกแล้วค่ะว่าโอ้บางทีค่ะว่าหมดเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วยังไม่เหลือสักต้น
ใช่ ก็คือการปลูกทุเรียนเนี่ย
เขาว่าไม่กล้าแล้วนั่น
คือลงทุนลงทุน
เขาไม่กล้า
แหละผู้ใหญ่
เยอะอืมลงทุน
อืม
หมู่บ้านเขาทำฟาร์มนี่ฟาร์ม
เยอะในเมื่อก่อน
ผู้
ฟาร์มไก่นี่
นะ
ผู้ใหญ่นะ
อืม
เขาเจมาก็ตายหมด
เขาซื้อมาก็ไม่เหลือ
เดี๋ยวตาผมจะซื้อสามสิบ ต้นอีก
ไม่เหลืออีก
ทำอีกได้หนึ่งเดือนสองเดือนตายหมดโอ้ตายยอมแล้วยอมแล้ว
อ่า
เพราะว่า
คุณตาต้องแนะนำเทคนิคเขานะคะคือพี่น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่บอกว่า
<laughs> เลย ครับ
ครับ
คนที่ปลูกทุเรียนเนี่ยไม่ใช่แค่มีเงินอย่างเดียวนะ
นะครับผม
ไม่ใช่เออต้อง
นะคะต้นพันธุ์ที่ดีก็มีนะคะวิธีการระบบน้ำระบบการปลูกนะคะการทำโคกว่าของคุณตาเนี่ยถ้าฝนมาเนี่ยคือน้ำประมาณ
อืม อืมใช่
อืม
เข่า
ใช่
อืม
นะคุณตาทำระบบดีมากแต่ที่สำคัญต่อให้ระบบดีขนาดไหนพี่น้องเกษตรกรขาถ้าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ร่วมด้วยไม่ดี
ไม่ดี อืม ไม่ดีก็ไม่
มันก็โอกาสรอดยาก
ใช
ใช่นะครับนะ
่ใช่ใช่
คิดดูสามสิบห้า คนนะคะสามสิบห้า
ใช่
ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการปลูกทุเรียนไม่เหลือเหลือแค่คุณยายแตะกับคุณตาตีแค่ครัวเดียว
ไม่เหลือ ไม่เหลือจ้า คนเดียว จ้า
นะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาพูดแล้วก็เดี๋ยวบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนูและคุณตาคุณยายจะพาพี่น้องเกษตรกรไปชมสวนทุเรียนของคุณตากัน
ไป ชมเลย
อ่า
เลยอ่
จ้
คุณตาเชิญ
านะ
า
คุณตาพาไปเลยคุณตานะครับนะ
ที่ คุณตาให้คุณตานำ
อ่าไปเลยครับผมไปเลยนะ
ตานำเลย
ตอนนี้เกือบจะไม่รอดแต่มันออกดอกแล้วนี่
อ๋อนะครับ
นี่
ต้นนี้ก็คือนะครับอ่าเป็นก้านธูปไปแล้วครั้งหนึ่ง
แมงมันกินตลอดเลย
ดูนี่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 แมงกินนี่
อ่ะเดี๋ยว คือ
ตัด
อ่า
คือยังไงคะคุณตาขาบอกพี่น้องเกษตรกรหน่อย
ออกตัดออกหมด นี่นี่นี่มีดอกแล้วเด้อนี่
โอ
ขนาด้นี้สุด
ยเป็นหางแย้แล้วอ่ะคุณยายอย่าไปโดนมันอย่าไปโดนอย่างนี้ต้นนี้เกือบจะไม่รอดเพราะอะไรคะคุณตา
อ่า นะครับ
ไม่รู้เป็นมันใบ
อ๋อ
เรื่องแล้วก็
ใบเหลืองก็ร่วงแล้วก็
ใบเรื่องก็ร่วง
ร่วง
ดู
หมด
ดูร่องรอยเป็นเคยเป็นก้านธูปมาก่อน
แล้วก็แมงกินนะแมงกินรู้อ่ะหนู
อืม อ่า
แล้วก็เอาไอ้นารายแผ่นดินแต่มาใส่นี้นะมันก็หายอืม
อืม หาย
มัน
แล้วก็
แต่
ก็ตัดออก
มันแตกยอดใหม่มา
จ้าก็แตกโยดใหม่มา
ไอ้ไอ้เนาะ
นี่กำลังออกดอกแค่ต้นอย่างนี้นะดูว่ะ
นะ
เอออันนี้ก็สี่ปีแล้วนะคุณตาเนาะ
<laughs> ดูว่ะ ก็ดีของเขาดีของเขาจริงๆ
ครับสี่ปี แต่ทาง แถวนั้นมันตายสอมสอมแซมนะ
สมแซมเอา
อ่า
มันก็ตัดอันกิ่งนี่ออกกิ่งที่ตายออกมันก็ขึ้นใหม่
เนี่ยเนี่ย คุณตาคุณบิ๊กดูคุณดูนะ
เนี่ย นี่ตัด
ครับ
ดินเนี่ยดินก็ดีนะดินมี
ดินดินดี
นี่
ความร่วนซุยและอุ้มน้ำได้
ครับผมอ่า
จ้า
ดี
ก็ฉีด
ใช่ครับ
ฉีด
นี่แหละขึ้น
รายฉีดแผ่นดินตลอด
อ๋อคุณตาใช้กี่วันครั้ง
โอ้ฉีดตลอด
สิบวัน
สิบวันบางครั้งตอนไม่ไม่
โอ้
บางท
สิบห้าวันีเออ
ไม่ไม่สิบห้าวัน
บางทีตาแกไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกยายเป็นคนอ่านหนังสือออกแล้วก็ใส่ให้อย่างนี้นะ
ทุกวันนี้อาทิตย์หนึ่งก็ ครั้งหนึ่ง
อ่า
แบบแบบไอ
อ๋อ ต้องเป็นคนผู้กำกับ <laughs> นี่ผู้กำกับ
จ้าเป็นผู้กำกับพูดไปก็เป็นผู้กำกับดูแลว่าเออทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ตาบางทีโมโหให้อู้
ครับ
โอ้ตาเชื่อตนาว่า
อ่า
ตาเป็นคนไม่กินเป็นคนชอบฟัง
นะ
อ่า
เวลาพูดมากโอ้ พูดมากกว่า
<laughs> พูดมากไหมคุณตา
แต่
พูดพูดมา
พูดมากไหม แล้วทำไมคุณตาไม่สู้ล่ะ
ไม่สู้หรอก
ทำไม
ไม่
ยอมยอมแพ้
ไม่สู้อ่ะ
ไม่
ยอมแพ้ยอมแพ้
ยอมแพ้แต่เขาเก่งเนี่ย
เออ
แต่เรื่องปลูกทำมาดูแล
เนี่ย
คุณตาแหละ
ตา
เป็นคู่กันพี่น้องเกษตรกรขา
ครับผม
เป็นคู่กันจริงๆแหละ
สามีภรรยาเนี่ยมันต้องมีหนึ่งคนทำหนึ่งคนกำกับ
นะ
ใช่
นะก็ช่วยไปด้วยกัน
นะ
ก็
นะ
ครับ
ดูแล
อย่างคุณคุณยายเนี่ยคุณยายเนี่ยก็ชอบสรรหาแล้ว
ครับผม
สรรหาใช่ใช่
ก็ซื้อมาให้อ่าแล้วก็พูดพูดบอกวิธีการ
ใช่
จ้าใช่
ส่วนคุณตาก็ทำ
ทำ
ทำอย่างเดียวนะ
และผลผลิตก็ดีแบบ
ทำ
นะ
นี้แต่แต่อะไรจ๊ะคุณตาคุณยาย
แต่ แต่ถ้าตามันอุ้ยพูดมากเอาก็เชื่อเถอะนะเรารู้
อ่า
อ่
เรา
คือ
า
รู้เราดูหนังสือเป็นตาก็ฟังฟังหน้าที่ทำทำทำไปไว้
คือ อ่า
อ่า
นี่พี่น้องเกษตรกร
นาทีทำทำไป
คือจริงๆคุณบิ๊กนุเพราะว่าถ้าไม่ได้คุณยายเนี่ย
จ้าตาก็เลยเงียบ ใช่
คุณตาก็ไม่ได้ใช้ธรณี
ครับ
ใช
สยามไงเพราะดูมาสองปีแล้วคุณตาไม่ยอม
ครั่บนะ
ไม่ยอม
ซื้อ
ไม่คือเจ็บมาเยอะ
ถ้าไม่ได้คุณ
ไม่
นะครับ
ยายก็ไม่ได้ซื้อ
เจ็บมาเยอะนะ
ไม่ค่อยเชื่อ
ไม่ค่อยเชื่อ
มีมีแต่บริษัทโลกนะเอามาใช้แล้ว
อ่าครับผม
คุณตาบอกว่าคุณตาไม่ค่อยเชื่อ
บ
ผมก็เชื่อ
เพราะว่าบอกว่ามีหลอกลวงกันเยอะ
ครับ
จ้าใช่
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้คุณตาคุณตาเชื่อไหมว่าธรณีสยามของเราเนี่ยใช้แล้วดีจริงนะครับแล้วก็ดูแลดีด้วยนะครับนะ
ใช่
เชื่อแล้ว
เชื่อ
นะ
อ่า
แล้ว
พอมีปัญหาทำไงโทรไปหา
ตอน ฉีดใหม่ๆนะมันขึ้นยอดออกย
นะ
โอ้ยยอดนะเขาชมเขาดีใจบอกลูกหลานที่อยู่พิษโลกพิษอะไรโอ้
าวๆ ใบ เออนั่นแหละให้ให้ลูกแอบไลน์
เออ
เออมาให้หลานไลฟ์
ไปหน่อยช่วงนั้นนะ
เออ
สดให้ดูตอน
นะ
พอดีเริ่มออกดอกแล้วก็ฉีดสูสามสูสี่รวง
ใจให้คนอื่นเห็น อืม
เออ
เนาะ
อ่ะอย่างนี้ต้นนี้นะคะคือต้นที่คุณตากับคุณยายประทับใจมากคือเกือบตายแล้วแต่
ตายแล้วแต่ฟื้นใหม่นี่
เกือบ
นะ
ฟื้น
ก็ฟื้นขึ้น
ตายแล้ว
ใหม่
มาใหม่เพราะคุณตาใช้นาลายพริกไปดินทาง
ใจนา
ครับ
ดินแล้วก็ฉีดสูตร
นารายใน
ฉีด
ทางใบ
ตู้ว่ะ
และตอนนี้กำลังเป็นหางแย้ด้วย
นะเขาไปหาเยอะ
ใช่
นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งที่คุณตาประทับใจอีกต้นหนึ่งนะ
ด้วยนะครับ อ่าต้นไหนครับคุณตาคุณตา
ต้นไหนต้นนู่นบ่
ต้นไหนที่บอกประทับใจอุยแต่ต้นสวยมากเลยพี่น้องเกษตรกร
ต้นสวยทุกต้นนะฮะนะ
อ่ะ ต้นนี้เป็นยังไงคะอาการก่อนหน้านี้แต่ดินดีมากเลยพี่น้องเกษตรกรขาต้องบอกว่าอันนี้คุณตางดให้น้ำมากี่วันแล้ว
โอ้ยสองวันสามวันนะมั้ง
หมดสองสองสองวันสามวันเพิ่ง
พี่น้องเกษตรกรขา
ขึ้นมา
เมื่อ
สังเกตนะ
เช้าแล้ว
วันโนอุ้มชุ่มชื่นนี่
นี่ขึ้นมาเช้าตีห้ามาขึ้น
สองวันสามวันแต่ยังเปียกอยู่เลยนะ
ยังเปียกอยู่นี่นะ
คือคือต้องบอกนะพี่น้องเกษตรกรขาคุณตาเนี่ยเข้าไปในเมืองไปบ้านลูกสาวสองวันไม่ได้ให้น้ำและวันนี้ที่เรามาเทปนี้คือสภาพอากาศร้อนจัดมากแถวภาคอีสานร้อนมากๆแต่สองวันที่คุณตาไม่อยู่ไม่ได้ให้น้ำดินยังมีความชุ่มชื้น
เออ
อ่ายังเปียกอยู่เลยนะฮะ
อยู่
ก็ว่าฉีดอะไรแผ่นดินนี่แหละ
เพราะว่านาลายพริกแผ่นดินเนี่ยเวลาเราเราฉีดเนี่ยเขาปรับสภาพดินแล้วเขาจะทำให้ดินมีความร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีและระบายอากาศได้ดีเนี่ยดูยังมีความชุ่มชื้นอยู่เลยคุณบิ๊กนุ
ครับเนี่ยฮะยังชุ่มชื้นอยู่เลยฮะ
ใช่ชุ่ม
อืม
นี่ฮะมือยังง่ายครับผมนะ
ชื่นอยู่
อืมนะ
เนี่ย
ดูมัน
แล้วต้นนี้เป็นไงทำไมถึงภูมิใจนักหนาต้นนี้อีกต้นหนึ่ง
กิ่งมันก็ออกเลย
เกือบตายเหมือนกัน
แต่ก่อนมันเกือบตายแล้วนี่นะ
เกือบตายแล้ว
เนาะ
แต่ก่อนเกือบตายเกือบจะหมดแล้ว ถ้า
ดู
ค่ะ
ได้ที่เกตมามัน
ดูว่านี่นะใน
ฟื้นได้
ในรากมันรากฝอยมัน
ครับผม
รากฟอยรากให้
ขึ้นเยอะ
ราก
กิน
เออ
ฝอยขึ้นเยอะเลยนะครับนะ
นะคะ
ขึ้นเยอะเลย
นะคะอ่ะนะคะพี่น้องเกษตรกรขานี่คือความภาคภูมิใจคุณตาเดินมาหาบิ๊กแจ๊สค่ะอ่ะ
ภูมิใจเลยได้ไทย
นะ ภูมิใจเนาะภูมิใจมาก
ครับ
ภูมิใจ
ขนาดไหนคะ
ภูมิใจมากที่สุดเลยเยี่ยมเยี่ยม
ภูมิใจ
เยี่ยมนะอ่า
เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะ
ครับผม
เยี่ยม
นะ
เยี่ยม
ถ้าอยากจะให้พูดถึงเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนแถวแถวเนี้ย
ครับ
คุณตาอยากคุณตากับคุณยายอยากจะแนะนำอะไรบ้างสำหรับ
ครับผม
อยากแนะนำพี่น้องชาวสวนหรือสวนอะไรก็ได้หรือ
คนที่ปลูกทุเรียน
ครับ
ข้าวหรืออะไรถ้าอยากได้อยากดีอยากหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ปลูกมันปลูกอะไรก็ได้
นะ
ซื้อเลยไม่ต้องกลัวซื้อเลย
ซื้อเลยนะ
เลย
ไม่ต้องกลัว
เยี่ยม
อ่ะเยี่ยมนะอันนี้
นะ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
พูดจากใจจริงนะ
ครับ
จ้าจากใจจริง
อ่ะ คุณตากับคุณยายจ๋า
แต่ใครไม่เชื่อก็ลองดู
ลองดู
นะ
ให้ถ้าเขาจะมาเยี่ยมสวนให้มาไหม
จะได้รู้ อะไรนะ
ถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆที่เห็นคุณยายในออกทีวี
เขามาแอบขโมยเยี่ยมตลอด
มาตลอดนะ
<laughs> แต่เข้ามาไม่ได้นะเพราะ
เออ
นะ
ปิดประตู
เวเวลาเขามาเขาก็เอฟเอฟเขาว่าเจ้าของเขาไม่อยู่บางทีเขาเคล็ดลับ
เออ
อืม
แบบไหนอยาก
เออ
นะ
เขาบอกไหมสูตรเขาว่า
ได้เลยคุณตาคุณยายพี่น้องเกษตรกรขาไม่ได้ปลูกแค่ทุเรียนนะ
ครับ
อ่าเห็นบอกว่าปลูกผลไม้อย่างอื่นด้วย
ใช่
ปลูกอะไรคะคุณยาย
ปลูกเงาะ
ปลูกเงาะ
เงาะนะ
จ้าเงาะ
เงาะพันธุ์อะไรคะ
เงาะไม่ได้เป็นอะไรนี่เพิ่งออกดอกแล้วนี่
มันเกษตรเศษออกให้
เอามาให้อ่า
อ่าครับผมนะ
พี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเกษตรกรไปดูเงาะของคุณตาคุณยายที่ปลูกปลูกกี่ต้นคะ
ยี่สิบห้าต้น
ยี่สิบห้าตน
ยี่สิบห้าต้นรอดทุกต้นไหม
อ่า
รอด
รอด
อ่าไป
แต่บางที่คนไอ้ต้นนั้นไม่รอดแต่ก็ทำเอาอันนี้แหละมาใส่แล้วก็รอดหมด
อ้าวก็ต้องไปดูพี่น้องเกษตรกรขาไปดูต้นที่บอ
นะ ต้องไปดูครับผมนะ
รอดหมดทุกต้นเลย
กว่าเกือบจะไม่รอด
อ่
แต่ก่อนมัน
อ่ะ
า
ไม่รอดเลยตาย
อ่าต้นไหนต้นไหน
โน่น
อ่าพี่น้องเกษตรกรขาและนี่คือต้นเงาะ
คุณเงาะครับ
ที่คุณยายแตะและคุณตาบอกว่าเกือบจะไม่รอดนะเป็นยังไงคุณตารอดไหมเห็นสภาพแบบนี้
รอดแล้วนี่รู้ว่าน้ำ
รอดแล้วเนี่ย
นะ
อุดมสมบูรณ์แล้วนี่
มัน มันฉีด
ใช่
ฉีดนารายณ์แผ่นดินของบิ๊กแจ๊สแบบ
นารายแผ่นดินแล้วก็ฉีดชุดหนึ่งชุดสองอะไร
ก่อน ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงที่ไม่รอดอ่ะ
แต่ก่อน
ใบมันรวงเรื่องเรื่องแดงแล้วรวงหมด ไม่
เสีย
อ๋อ
เหลือสักใบเลย
อืมร่วงหมดเลยไม่เหลือสักใบเลยนะ
ไม่เหลือสักใบ อ๋อ
ทีนี้พอฉีดปั๊บนี่เริ่มฝืดขึ้นแล้วนี่
นะ
อันนี้เริ่มฟื้นขึ้นดอก
ก็คือเอามาเนี่ยอย่างที่บอกว่าใช้ธรณีสยามของเราเนี่ยเอามานี่ฉีดได้กับพืชทุกชนิดเลย
ใบเริ่มออกนะ
ใช
ครับ
่
นะคะต้นนี้พี่น้องเกษตรกรขาเกือบตายแล้วแต่ดูสิแตกยอดแตกอะไรมานะ
แตกยอดหมดเลย
กี่วันถึงจะแตกยอดที่คุณตาฉีด
โอ้
สิบห้าสิบหกวันนะ
อะ สิบห้ายัง
สิบ สิบหกวันก็
เริ่มเริ่มขึ้น ยอด
เริ่มขึ้นยอด
ขึ้นขึ้นยอดแล้ว
อืม
สิบวันฉีดอีกทีแล้วก็เริ่มสิบห้าวันก็เริ่มนี่เห็นแตกเห็นออก
อ๋อ พอขึ้นยอดก็สูตรหนึ่งสูตรสองต่อ
อืม
ครับ
สูตรหนึ่ง
นะคะเพื่อบำรุงใบบำรุงยอดเขา
ลงใบให้มัน
นะ
ใบขึ้น
โอ้
จ้ะ
และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรขาเริ่มติดลูกติดดอกแล้วแล้วดอกเยอะมาก
นู่นลูกมีแล้วเงาะหนู
นะคะ ต้องไปต้นไหนคะ
เออต้นนั้นแหละมีลูก
ที่มีดอกมีลูก
อ่าต้นนั้น
มี
นะอ่ะไปต้นนั้นนำไป
ออกแล้ว
ไปดู
เลย
มีลูกแล้ว
อ่า
ค่ะ
หนู
ไปดูก่อนครับผมนะ
จ้ะ
อืม คุณยายขาการปลูกเงาะของอันนี้เงาะกี่ปีแล้วคะคุณยาย
เงาะก็เหมือนกันเท่าๆ
เหมือนกัน
เท่า
เท่ากัน
กับทุเรียน
กันเพราะว่า
สี่ปี
สี่ปีกว่า
อ่า ครับผมเพราะว่าเพราะว่าไอ้ทะ
ปลูกที่เดียวกัน
ครับ
ใช่
พร้อมกัน
พร้อมกันหมด
พร้อมกันหมดนะฮะ
เท่ากัน
อ่ะ
เกษตรแจกมาพร้อมกัน
เกษตรแจกมาพร้อมกัน
นะ แจกพร้อมกันนะฮะ
สี่ปีหกเดือนเหมือนกันเลย
อ่ะ และอันนี้คือปีแรกเหมือนกันที่ออกลูก
ครับ
ใช่
อ่าพี่น้องเกษตรกรค่ะนี่คือปีแรกที่ออกลูกออกดอกนะ ตอนอย่างที่เราบอกนะคะพี่น้องเกษตรกรขาเงาะนะหรือทุเรียนนะคะที่ยังระยะยังไม่ให้ผลผลิตเนี่ยเราต้องใช้นาลายพิษผลิตทางดินนะคะและก็สูตรทางใบคือสูตรหนึ่งกับสูตรสองเพื่อบำรุงต้นบำรุงดอกบำบำรุงต้นบำรุงใบเขาไปเรื่อยๆ
ครับผมสะสมอาหารไปเรื่อยๆ
อ่าเพื่อสะสมอาหาร
ใช่ครับผม
อ่าแต่เมื่อสะสมอาหารแล้วพี่น้องเกษตรกรขาเริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงออกลูกออกดอก สูตรก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมคุณตา
ครับ
ใช่สูตรเปลี่ยน
คุณตาต้องเปลี่ยนเป็นสูตรไหนจำได้ไหมจำไม่ได้ตีนะ
สูตรสามสูตรสี่
สูตรสามสูตรสี่เนี่ย
อ่าถ้าเงาะอ่าถ้าทุเรียนอ่ะสูตรสามสูตรสี่
ครับ
เงาะ
เงาะ
แต่ถ้าเงาะคือ
สูตรสองสูตรสาม
สูตรสอง
อ่าจำแม่นจำแม่นเงาะต้องสูตรสองกับสูตรสาม
หนึ่งสองสามนะ
ครับ
แล้วดอกเยอะมากนะตอนที่ติดลูกแล้วคุณตา นะแต่คุณตาขาสิ่งที่ต้องระวังพี่น้องเกษตรกรขาปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกเงาะส่วนใหญ่คุณบิ๊กหนู
ครับ
ก็คือราแป้ง
ใช่
ใช่
เออเมื่อกี้แอบเห็นมาด้วย
นะ
อืมมี
นะครับผม
แอบเห็นเนี่ยลูกแถวๆนี้แหละตรงนั้นแหละ
มี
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 สองลูก
ครับ
ราแป้งด้วย
สามลูก
มีเยอะเลยนะครับนะ
คุณตาคุณยายต้องใส่ผงบิ๊กแจ๊สด้วยทุกครั้งนะเวลาฉีดทางใบ เพราะว่าเงาะจะมีราแป้งเยอะ
ครับ
อืม
นะ
นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาใครที่มีปัญหาเชื้อราไม่ว่าจะเป็นราทางใบราทางดินนะเวลาคุณฉีดเนี่ยคุณใส่ผงบิ๊กแจ๊สไปด้วยของคุณตาคุณยายมีปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชไหม
มี
มีแต่ก่อนมีเยอะ
แต่ก่อนมีแต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่เล็กน้อย
เรื่อง
เออนะคะคือถ้าเราบำรุงดีใบใหญ่ใบหนาแมลงศัตรูพืชไม่ค่อยมาวุ่นวายแต่ถ้ามีนะถ้าไม่อยากใช้เคมีอันตรายเรามีบิ๊กแจ๊สแมลงนะ
มีเล็กน้อยนะ จ้า
ฉีดพ่นเลยนะ
เดี๋ยว
อ่ะ
คอยมีงบก่อน เอาฉีดแมลง
เอาเอาตามนี้ไปก่อนตอนนี้ก็สวยอยู่นะแต่สภาพที่เรามาณตอนนี้คุณบิ๊กนุ
ครับ ครับ
ครับ
คือใบอ่าอย่างต้นทุเรียนเนี่ยใบก็มีร่วงบ้างอย่างเงาะก็มีใบขอบใบไหม้บ้างสาเหตุก็เกิดจากสภาพอากาศเนาะ
ถูกต้องครับอากาศร้อน
ใช่
อืม
นะครับนะแล้วก็พวกแมลงศัตรูพืชด้วยนะครับ
ร้อนเปลี่ยนแปลง
อืม
นะ
นะคะ
อ่า
เออเนี่ยสวยนะพี่น้องเกษตรกรขานี่คือปีแรกของคุณตานะคุณตาคุณยายขาเงาะ
ครับผม
ครับ
ปีแรกกับทุเรียนปีแรกเนี่ยให้เห็นดอกมาแล้วให้เห็นลูกมาแล้วเนี่ย ภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
ภูมิใจมากเลย
อืมภูมิใจมาก
ภูมิใจดิคุณคุณเอยคุณยายกระซิบมาคุณตาน่ะถ่ายรูปส่งไปให้ญาติพี่น้องดูหมดเลย
อืม
เออ
นะ
<laughs>
มีใครมีญาติพี่น้องส่งไลน์ไปดูหมด
นู่น
เออ
เลยนะ
ไปถึงพิษณุโลกไปถึงนครสวรรค์หมดแล้ว
เออ ช่วง ช่วงตอนปลูกนะคน อื่นเขาว่าเออปลูกทำไมเดี๋ยวก็ตายก่อนไม่ได้กิน
เดี๋ยวก็ตายไม่ได้กินอายุ
อ่
อ่
นะ
ก็เยอะค่ะว่า
า
อา
า
อายุก็เยอะ
ยุเยอะ เจ็ดสิบ
อืม
ค่ะเขาว่าเยอะก็จริงให้ลูกให้หลานต่อยอด
ห้าแล้วจะปลูกทำไม ให้ลูกให้หลาน
อ่
ใช่
ต่อยอด
านะเนี่ยพี่น้องเกษตรกรขาอย่าท้อนะ
จ้า ไม่ท้อ
ถ้าคุณท้อนะคะคุณก็ได้แค่นั่งท้อแล้วไม่ได้อะไร
ไม่ท้อ
ใช
เลย
ค่รับ
แต่คุณตากับคุณยายต่อให้อายุเยอะแล้วนะคะแต่ก็ทำไว้ถ้าตัวเองไม่ได้กินก็ให้ลูกให้
ทำไว้
ให้ลูก
ให้ลูก
หลาน
ให้ลูก
ลูกให้หลาน
ให้หลาน
ให้หลาน
ไป
เออ
ต่อยอดไป
นะ
แล้วไม่ท้อสู้นะ
อ่านะครับ
สู้
แต่คำว่าสู้อ่ะไม่ได้ใจสู้อย่างเดียวไม่ใช่ตัวสู้อย่างเดียวนะต้องสู้และต้องคิดด้วยนะ
ครับนะ
ใช่
ใช้อันนั้นก็ไม่ดีใช้อันนี้ก็ไม่ดีก็ต้องหาอันที่ดีที่สุด
ใช่
ใช่
แล้ว
ครับผม
ใช่
พอใจใช้แล้วเห็นผลที่สุดเพราะฉะนั้นคุณตาคุณยายก็เลือกใช้ธรณีสยาม
ธรณีสยามของพี่เกียรติอะไรถึงสนุก
นะคะ <laughs> ใช้ดีจริงใช่ไหม
<laughs> ใจดี
ใช้ดีจริง
คุณตา
ดี
นะ
confirm นะสอง
จริง
ถ้าใครไม่เชื่อก็ลอง
ปี
ๆลองดู
ดู
น
ลองดู
อ่า
ะ
ลองดูชุดเล็กๆเนาะ
เออ
ซื้อเล็กๆก่อนนะครับ
อ่าชุดเล็กๆก่อนอย่างที่คุณตาบอกนะเปิดใจชุดเล็กๆก่อนพี่น้องเกษตรกรขาต้องบอกนะสองปีพี่น้องเกษตรกรสองปีกว่าที่คุณตาคุณยายจะเปิดใจใช้เพราะว่านี่แหละคุณบิ๊กนุอย่างที่บอกว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ
เออ
ใช่ครับผมนะ
ก็เลยไม่กล้า
เลยไม่กล้านะครับ
ไม่กล้าที่จะตัดสินใจแต่ธรณีสยามของเราพี่น้องเกษตรกรขาเราสามารถที่จะการันตีให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรเปิดใจแล้วเราการันตีถ้าไม่พอใจไม่เห็นผลยินดีคืนเงินแต่เนื่องจากเกษตรกรผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะต่อให้เราการันตีก็ยังคงเชื่อยากอยู่
เชื้อยาก
ใช
ครับ
อยู่ครับผมนะเขา
่
แต่หลังจากตัดสินใจใช้แล้วซื้อแล้ว
ก็ดีจริง
อ่าไม่เสีย
นะ
ๆก็ดีจริงๆไม่เสียแรง
แรง รู้อย่างนี้ ตัดสินใจนานแล้วนะ
ได้ได้ผล
นานแล้วตั้งแต่เริ่มปลูกแหละ
นะ
<laughs> อ่ะไม่สายมีแผนที่จะปลูกใหม่อีกไหม
ครับผม
ใช่มี
นะ
อ่ะมี
มีที่อยู่แต่
ทีนี้ก็สบายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเห็นคนในนี้ก่อนค่อยต่อยอดที่สวนตรงนี้อีกติดกัน
มีที่อยู่แต่มันอายุมันเยอะแล้วนะ
นะ
แหละ
อ่านะคะ
อืมมีติดติดกันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่ะนะคะเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขาใครที่ยังไม่ตัดสินใจตัดสินใจได้แล้วไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะใช้ธรณีสยามของเราก่อนนะคะถ้ายังไม่กล้าตัดสินใจขอแค่เริ่มต้นก่อนเปิดใจก่อนนาลายพริกแผ่นดินหนึ่งกระปุกเอาไปทดลองใช้ก่อนของเราราคาไม่ได้แพงเลยสามารถจับต้องได้ พี่น้องเกษตรกรขาบิ๊กแจ๊กกล้าการันตีเลยถ้าไม่พอใจเราคืนเงินให้สองเท่าเลยนะ
ครับ
ไม่ได้คืนแค่เท่าเดียวนะคืนให้สองเท่าเลยและที่สำคัญหากท่านมีปัญหาเราสามารถลงพื้นที่ไปให้คำแนะนำท่านได้นะเปิดใจหนึ่งกระปุกก่อนหรือเปิดใจชุดเล็กๆก่อน
ใช่ครับ
อย่างของคุณตาเนี่ยเปิดใจชุดเล็กชุด
อืม
จุด
ใหญ่คะ
ชุดเล็กชุดเล็กก่อน
เล็ก
ชุดเล็กก่อน
เล็ก
มาไม่กล้า
พอเห็นผลดีปุ๊บจัดชุดใหญ่
ชุดชุดเล็ก
ไม่
เลย
ชุดเล็กปุ๊บ
กล้าเลยตาเตือน
ฉีดสามครั้งเห็น
โอ้ยใบมันเขียวยายไปดูอ่ะยายไม่ได้มานะ
ยอดมันออกยาว
นะ
มัน
ไปดู
เออ
ออกกิ่งออกยอด
กันได้
นะ
เออ
สวยโอ้
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรขาเสียงของพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะจากที่ไม่กล้าตัดสินใจดูมาสองปีพอตัดสินใจแล้วพูดแบบสบายใจมากพูด
ได้ผลแล้วพี่เกศอย่างนี้นะ <laughs> สบายใจแล้ว
พูดมาจากใจจริงเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขากล้าตัดสินใจได้แล้ว
นะ
ไม่ว่าคุณจะปลูกพืชชนิดไหนก็แล้วแต่ธรณีสยามของเราสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ทุกอย่าง ทุกอย่างจ้ะ
ครับ
นะคะวันนี้อยากให้คุณตากับคุณยายฝากถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยเอาคุณตาก่อนนะอ่ะคุณตาฝากก่อนคุณตาฝากก่อน
อ่ะคุณตาก่อนนะคุณตา
เกษตรกรทั้งหลายแล้วก็ ธรณีสยาม ใช้ได้ใช้ดีใช้ง่าย
แล้วก็ดีมาก
ดีมากได้ผลเยี่ยม
อ่ะคุณยายฝากค่ะคุณยาย
อ่ะคุณยายคุณยายอ่ะคุณยายฝากถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อย
อ้าวพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายแถวในหมู่บ้านแล้วละแวกตำบลตาตุมเออตำบลของเราเลยเนาะ
น่
จ้า
หมู่บ้านเลยเออแล้วก็ซื้อเลยนารายณ์แผ่นดินสยามดูว่าของยายสวนยายยายเข้าโครงการเอามาใช้แล้วก็ดีเยี่ยมดีมากๆเลย
า
อ่า
ถ้าใครไม่เชื่อมาถามยายได้เลย
นะมาหายายที่บ้านเลย
อ่านะ
ยายที่บ้านเลย
นะ
อ่านะคะ
ถ้าไม่กล้า
นะ
อ่า
ไม่ไม่กล้าซื้อกลัวเขาหลอกหรือยังไงมาถามยายเลยยายรับ
นะ
เออ
ประกัน
นะ
อ่ารับประกันเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรขานะคะเรากล้าการันตีไม่พอใจไม่เห็นผลยินดีคืนเงินให้สองเท่า
อ่า ธรณีสยามใช้ได
ใช้ง่าย
ง่าย
้ใช้
ใช้
ใช้
ดี
ดีเห็น
ดี
เห็น
ผลจร
เยี่ยมเห็นผลิ
คนดี
ดีดีมากเลยให้พี่น้องทุก
ง
ไปไป
ท่านเกษตรกรเยี่ยมเยี่ยม